ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับวันนี้คุณผู้ชมฮะเอาใจคนรักความเร็วเริ่มจาก สี่ล้อก่อนคุณผู้ชมครับการแข่งขันรถแข่งทางเรียบซึ่งสร้างความฮือฮาไปทั่วโลกการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทย จะสรุปให้ดูครับว่าช็อตเด็ดของการแข่งขัน Thailand Super Series นั้นมันเข้มข้นอย่างไรทุกช็อตเด็ดเรา จัดไป ปิดฉากไปอย่างสุดยิ่งใหญ่กับ Thailand Super Series สองพันสิบสี่ การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบที่มันและยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่รวมรถแข่งมากกว่า สามร้อย คันซุปเปอร์คาร์ระดับท็อปๆอีก สามสิบ กว่าคันที่แข่งกันในสนามระดับโลกทั้งในและก็นอกประเทศนี่ที่เซปังมาเลเซียนะครับแล้วก็ช็อตเด็ดสุดอลัง race สุดท้ายของปีที่ปิดเมืองแข่งกันริมชายหาดบรรยากาศสุดฟินที่บางแสนฮะโดยมีนักแข่งผู้มีชื่อเสียงมากมายเช่นคุณสนธยาคุณปลื้มประธานจากการแข่งขัน Thailand Super Series เจ้าพ่อ Ferrari คุณวรวุฒิพิรมภักดีรองกรรมการผู้จัดการบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดหลังจากบู๊กันมาทั้งปีใครเป็นแชมป์แห่งปี สองพันสิบสี่ เร็วๆนี้เดี๋ยว
แชมป์จัดไป
คุณผู้ชมครับจากสี่ล้อ มาสองล้อกันบ้างผมเพิ่งมีโอกาสไปงาน Motor Show มาคุณผู้ชมครับโอ้โหคนเยอะมากรถเยอะมากแต่ว่าโซนที่ได้รับความสนใจมากที่สุดสร้างความฮือฮานั้นไม่ใช่เฉพาะมีแต่สาวๆสวยๆนะครับแต่ก็ยังคงมี ทีเด็ดให้กับสาวๆที่ชอบในเรื่องมอเตอร์สปอร์ตด้วยรวมไปถึงใครที่อยากจะขี่มอเตอร์ไซค์ใน feel ระดับโลกยกล้อ ฝันของคุณเป็นจริงได้แล้ว จัดไป คุณผู้ชมครับที่ YAMAHA Rev Circuit สนามที่จะเร่งเร้าให้หัวใจของคุณเต้นแรงนั้นใครที่ฝันอยากขับรถแข่งฝันคุณเป็นจริงแล้วนะครับเพราะว่าล่าสุดได้มีการเปิดตัวมอเตอร์ไซค์ R Series ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากรถแข่งของ Valentino Rossi แชมป์โลก เก้า สมัยคนธรรมดาจะสามารถบิดใน feel ของนักแข่งระดับโลกได้แล้วแล้วก็นอกจากจะมีสาวสวย Race Queen เอาใจหนุ่มๆแล้วคุณผู้ชมครับที่นี่ยังมี Race King หนุ่มๆนะฮะเพราะว่าวันนี้มอเตอร์สปอร์ตได้เข้าไปอยู่ในหัวใจของคนทุกเพศทุกวัยแต่ช็อตเด็ดสุดอยู่ที่นี่คุณผู้ชมครับ Champion Zone นะฮะซึ่งจะมีรถและก็ชุดแข่งของทั้งนักแข่งไทยและก็แชมป์โลกนะครับอย่าง Valentino Rossi เห็นพวกนี้แล้วนะฮะก็ผมอยากมีความฝันอยากจะยกล้อเนี่ยเหมือนพวกเขาซึ่งที่นี่ YAMAHA Rev Circuit นั้นฝันผมเป็นจริงแล้วครับนี่ครับเป็น simulator นะครับโยกซ้ายโยกขวาบิดยกล้อจัดไปครบครับแฟนกีฬาความเร็วคนไหนอยากจะมาจัดไปก็สามารถมาได้ที่งาน Motor Show นะครับที่ Challenger Hall Impact เมืองทองธานีถึงวันอาทิตย์ที่ ห้า เมษายนนี้นะครับ และพรุ่งนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีห้ามพลาดพี่ป๋อณัฐวุฒิ
แชมป์ จัดไป
นี่